โดเรม่อนตอนเรื่องราวความฝันของโนบิตะ
นานๆทีมานั่งชิวดูทีวีแบบนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันนะเนี่ยนะ
นั่นสิจ๊ะ
อ้าว
โซ่กันนะ
อุ๊ยอะไรกันเนี่ยเออเออนี่โนบิตะจู่ๆมาเปลี่ยนช่องได้ยังไงอะฮะ
ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่ฮะรายการศึกจริงเจ้าตลกแล้วมันสนุกจริงๆเลยอะฮะ
อืม เออเอออืม
แม่ไม่ค่อยจะเข้าใจดารารุ่นใหม่ๆเลยนะ
ก็อย่างที่ว่าล่ะครับและต่อไป
สีฟ้าตอบถูกต้องครับใช่แล้วครับเออ
เย้
ว้า
เออเอออ้าว
อ๋อ อ่ะ
สุดยอดสุดยอดเออจริงด้วยหนังที่ซึบาสะเล่นน่ะฉายด้วยนี่นะ
เอ้ย
อ๋อโฆษณาเหรอตอนนี้ เออเออละครเรื่องนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะดูเรื่องนี้ดีกว่า
ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ
ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ
ฮะ
อืมแม่หลังลูกเนี่ยทำตัววุ่นวายตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วอ่ะ
เป็นเด็กเล็กก็ไปนอนไป
โอ้
เห็นไหมล่ะเฮ้ยโดนไล่มาจนได้สินะงั้นนายก็รีบๆนอนได้แล้วละตอนเนี้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออ
เวลาเนี่ยใครมันจะไปนอนได้เราฉันอยากดูทีวีอยากดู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 
โอ้โหทำเป็นเด็กเลยฮะ เออร้องไห้งอแงแบบนี้เลยเหรอเนี่ยฮะอ่ะ Dream Player ตอนนี้นะนายดูความฝันนี่ไปแทนทีวีก่อนแล้วกันนะ
ความฝัน
พอใส่แผ่นดิสเข้าไปมันก็จะฝันเห็นเรื่องต่างๆเลยล่ะ
ฮะ
หนังวิทยาศาสตร์ระทึกขวัญหรือว่าหนังย้อนยุคมีเพียบ
สารคดีละครหลังข่าวโอ้ยมีเยอะแยะไปหมดเลยอะฮะ
เออใช่ใช่ใช่แล้วส่วนอันนี้นะอุ้ยไม่ไหวไม่เหมาะกับนายแน่เลยนะ
อะไรเหรอที่ว่าไม่เหมาะกับฉันน่ะ
ดิสแห่งการฝึกฝนนะพี่เป็นความฝันที่จริงจังมากๆเลยเป็นดิสที่นายไม่ชอบที่สุดเลยใช่ไหมล่ะ
หืม อืมอย่ามาคิดแทนฉันแบบนี้ดิแม้แต่ฉันเองบางทีก็ฝันว่าโตขึ้นเป็นเด็กชายที่เอาการเอางานเหมือนกับคนอื่นเขาเหมือนกันนี่นะ
อืมอ่าแบบนั้นมันก็ดีแล้วล่ะ อ่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เอาแค่นี้ก็นอนเลยนะ
แต่ว่ามันยังหัวค่ำอยู่เลยอะนะ
เครื่องก็จะปล่อยคลื่นความฝันออกมานะสิรับรองสิบนาทีหลับสนิทเลยล่ะอ่ะใจอ้าวอ้าว อะไรล่ะฮะแป๊บเดียวไปถึงสิบวินาทีเลยฮะกรนครอกเลยสุดยอดจริงๆ
ย แถวตรง ครับแล้วนายเป็นใครเนี่ยขอต้อนรับสู่ความฝันแห่งการฝึกฝนฉันคือโนบิตะผู้ควรเอาเป็นแบบอย่าง ถ้านายทำตามที่ฉันบอกรับรองเป็นเด็กที่เอาการเอางานได้แน่นอน แน่นอนเลยเหรอ ดูสิเป็นแสงแดดที่ยอดเยี่ยมอะไรแบบนี้ตื่นเช้าน่ะได้กำไรน่าจะบอกให้แบบนี้นี่เองเป็นความฝันแบบลมๆแล้งๆสุดๆเลยเอาไปกันเถอะเออไปไหนเหรอ ก็ต้องไปจ็อกกิ้งอยู่แล้วรอๆเดี๋ยวสิทำไมฉันต้องจ็อกกิ้งด้วยล่ะจิตใจที่แข็งแกร่งย่อมอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงทั้งหมดเราเริ่มจากการฝึกร่างกายให้สมบูรณ์นะ มาตามฉันมา แล้ว ไม่ไหวแล้วให้วิ่งรอบเมืองไม่ไหวหรอกฉันไม่ถนัดวิ่งแข่งที่สุดเลยถ้าอยากเป็นโนบิตะที่สมบูรณ์แบบก็อย่าบ่นให้มากความเลยทั้งเรื่องที่ทำได้และเรื่องที่คิดว่าทำไม่ได้ถ้าพยายามสุดความสามารถมันก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอก เอาสองสามสี่พวกเราคือลูกพระพาย กายพร้อมใจพร้อมน้ำที่ว่าเย็นก็ยังร้อนเลย เอ้าฮ่าเช็ดร่างกายให้เหมือนกับแสงแดดในยามเช้าเลย ทำไม ทำไมต้องทำการบ้านแต่เช้าด้วยล่ะเนี่ย ไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากความรู้นี่แหละคือทรัพย์อันประเสริฐเราจะปล่อยเวลาอันมีค่าให้ล่วงเลยไปโดยไร้ประโยชน์เป็นไปไม่ได้เลยนะ นายนี่พูดมากจริงๆเลยฉันไม่เอาแล้วอ่ะฉันขอฝันที่สนุกกว่านี้ไม่เอาฝันแบบนี้เลยฉันไม่เอา ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกฝันที่คิดว่าอยากจะเห็นน่ะมันต้องดูไปจนถึงที่สุดเลยหนวกหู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  จับปลาสองมือย่อมไม่ได้ปลาสักตัวคนที่ละโมบย่อมอยากได้หลายหลายอย่างสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรกลับไปเลยหนวกหู
จะเอ๋ยอ้าวนายตื่นจากฝันแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยเป็นฝันที่บ้าอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะ ไอ้ปกตินะเขาไม่ให้เปลี่ยนดิสกลางคันแล้วนะ
อันนี้ไงผจญภัยโจรสลัด
เอาเรื่องใหม่อีกแล้วเออ
อ่ะฉันจะเป็นโจรสลัดแล้วก็ออกผจญภัยตามหาสมบัติละ
เอากลนครอกเลยฮะเร็วชะมัด
อากาศแจ่มใสเห็นเกลียวคลื่นไกลสุดสายตานี่แหละนี่แหละนี่แหละความฝันที่ฉันต้องการมาตลอด ท้องฟ้าและทะเลสีคราม ลูกสมุนผู้แสนขยันขันแข็ง
กัปตันโนบิตะ
แล้วก็สาวงามข้างกายสักคนหนึ่ง
กัปตันโนบิตะ เกาะเลเจนด์ไอแลนด์ในตำนาน มันจะมีอยู่จริงๆนะเหรอ ความลับที่อัญมณีประจำตระกูลมินาโมโตะเก็บซ่อนเอาไว้ มันทำให้ฉันตื่นเต้นเหลือเกิน ฮะ กัปตันโนบิตะ สีหน้าดูไม่ค่อยดีเลยนะคะ อ๋อ
เฮ้ยคลื่นไส้ชะมัดเลย
เพิ่งเคยเห็นโจรสลัดที่เมาเรือก็คราวนี้ล่ะ
ท้องไส้ปั่นป่วนไปหมด โอ้ยตายแน่เลยใครก็ได้ช่วยน้ำ
เรือศัตรู
เรือโกดาในใจอัน เฮ้ยในที่สุดก็เจอจนได้กัปตันโนบิตะ
เจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
ใจแอน
โจรสลัดสุดชั่วร้ายที่ได้รับฉายาปีศาจแห่งท้องทะเลนี่นะ
ยิงไม่ต้องยั้ง
อืมยิง
ยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ยิงไม่ยั้ง โอ้ยเร่งมือเขาหน่อยเด้
ได้
ได้
อ๋อ
อ๋อ
นี่แบบนี้มันอันตรายนะถ้าโดนจริงจะทำไงอะ
อ๋อ อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
ฮ่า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 เปราะบางเหลือเกินทั้งเปราะบางซะเหลือเกินปืนทุกกระบอกหยุดยิง เตรียมบุกขึ้นเรือศัตรู
โอ้
กัปตันโนบิตะ
ศัตรูเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้วอ่ะ
ฉันไม่คิดจะจมที่นี่หรอกชิซุกะเธอหนีไปที่ปลอดภัยก่อนไปเลย ลูกน้องทั้งหลายเตรียมตัวให้พร้อม เรือของเราจะยิงตอบโต้
โอ้
เท่จังเลย
<laughs> เหรอ
ยา
ไป ไปเลยไปชึบไปชึบ
เฮ้ย
นี่นะ
เฮ้ย
เออเออ
อ่ะเฮ้ยอ่ะ
ฮ่าฮ่าว่าไงล่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
หน่อยแน่ฮะ
ย่า เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหอ๋อโอ้โหฟันไม่ยั้ง
ฮ่า ฮ่า จ้า ทำไง
ไปเฮ้ยขวานหลุดมือเอ้ย
อ่าอ่าจบกันแค่นี้สินะ
เฮ้ย ยังลักหน้า
หยุดนะ
ไปหยุด
เฮ้ยนี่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 ปัดปัดธนูปัดปัด
เฮ้ยนี่หลังเชือกฮ่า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 
ไม่รอดหรอกนะ
เฮ้ยอย่า
ฮ่านี่นะฮ่า
ชึบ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 
ฮึ ฮึ ฮึ
ฮ่าฮ่า ดวลกันว่า
ฮึ
วิจับวิชึบมาไม่มีที่ถอยแล้วเนาะ
ย่า
เยอะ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 สุดสุดสุดตอกตอกนี่เงี้ยตอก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 ไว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 เจ้ยเอ้ย
เท่านี้เกมก็พลิกแล้ว
เออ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 
ความสูงระดับนี้ถ้าตกลงไปรับรองว่าสภาพดูไม่จืดเลยล่ะ สูงจัง
ฮะ
นกน้อยบนฟากฟ้าท้องฟ้าสีครามฉันกำลังจะบินไปหา
เฮ้ย ฮะเพี้ยนไปแล้ว อ้าวเฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
กัปตันโนบิตะ
ช่วยด้วย
มีโจรสลัดที่ว่ายน้ำไม่เป็นอยู่ด้วยสินะ มีโจรสลัดที่กลัวความสูงอยู่ด้วยสินะ
เฮ้ย เรื่องนั้นนะช่างมันเถอะนะแต่ว่าเรามาถูกทางเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะถึงจะอาศัยช่วงชุลมุนตอนเรือแตกหนีมาแต่อัญมณีก็ยังอยู่ดีอะค่ะ ถ้าพายต่อไปแบบนี้สักสามวันก็น่าจะไปถึงค่ะ
สามวันโอ้ยไม่เอาแล้วโอ้โหโจรสลัดอะไรกันเนี่ยมันแย่จริงๆเลยเหนื่อยก็เหนื่อยมือก็เป็นตาปลาแถมยังเมาเรืออีกว่ายน้ำก็ไม่เป็นไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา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 ความฝันแบบนี้ไม่เอาแล้ว ฮะ
เจ๊อ๋ออ้าวอ้าวหยุดกลางคันอีกแล้วเหรอ
ฮะ ไงซะโจรสลัดนี่มันก็ป่าเถื่อนนะ
อ้าวเปลี่ยนเรื่องอีกแล้วโอ้
ทั้งดาบเอ่ยสมบัติเอ่ยมันไม่เข้ากับยุคนี้เลยจริงๆอ่ะ
อ๋อ
ต้องหาหนังวิทยาศาสตร์สิถึงจะเหมาะที่สุดเลย
โอ้ยเปลี่ยนใจอยู่เรื่อย
หน่วย Yellow Ship ถึงจุด Jump and Point ที่ สามศูนย์สามศูนย์ ซี บี เรียบร้อยแล้ว Signal A Enemy Engage Line All over ทุกเครื่องเริ่มกระจายตัว
รับทราบ
เตรียมบินจู่โจม ทำไมถึงได้ใหญ่แบบนี้อ่ะ
หัวหน้าอุปกรณ์ประเภท อี ยิงไว้ไม่เข้าเลยนะครับ
เอออย่าเพิ่งท้อใจดิถ้าแนวป้องกันนี่แตกนะอาณาจักรของเราก็ล่มสลายด้วย รับพลังงานบีมไปสูงสุดเลย
โอ้โห พวกอาณาจักรภูอันแสนจะขลาดเขลา กล้ามาต่อกรกับจักรพรรดิซูเนโอะผู้นี้นับว่าไม่เจียม body เอาซะเลย
เรียกกับผมเหรอครับท่านจักรพรรดิ
ดูจะพยายามกันเต็มที่เลยนะเจ้าพวกนั้นน่ะ
ครับ
รีบๆส่งพวกมันไปสบายกันได้แล้ว
ฮะได้ครับ
ไม่มีวิธีอะไรเลยงั้นเหรอ
โนบิตะได้ยินฉันหรือเปล่าโนบิตะ
เจ้าหญิงชิซุกะ
ตอนนี้ฉันรู้จุดอ่อนของยานลำนั้นแล้วล่ะค่ะ
ว่าไงนะ
ยานลำนั้นน่ะถูกปกคลุมด้วย barrier ขนาดใหญ่ การจะทำลายยานก็ต้องทำลาย generator ที่สร้าง barrier ก่อนเท่านั้น และเพื่อการนั้นเราต้องเข้าไปเชื่อมต่อกับ sub กับคอมพิวเตอร์โดยตรงนะ
เข้าใจแล้วล่ะครับว่าแต่วิธีการล่ะ
ก็ต้องแก้โจทย์พวกนี้ค่ะโนบิตะ เชื่อในพลังของตัวเองสิคะ
สามคูณห้าเท่ากับ สิบแปดสินะ อ้าย อะไรอะไรความฝันเนี่ยจู่ๆก็ให้คิดเลขแบบนี้มันโกงนี่ ความสงบสุขของกาแล็กซี่อะไรฉันไม่สนแล้วฝันแบบนี้ฉันไม่เอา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 
ไม่เอาอีกละไม่เอาอีกละ ไม่เอาอีกแล้วเอ้ยปะโถเอ้ยดีเลิกฝันกลางคันอีกแล้วเหรอเนี่ยแบบเนี้ย
ฉันนะนะไม่เหมาะกับหนังวิทยาศาสตร์ยากๆอะไรแบบนั้นหรอก
เออแล้วมันยากมากขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ต่อไปนะขอแบบง่ายๆแล้วกันเป็นหนังฮีโร่แปลงร่าง
เอา โอ้ยพับเดียวกรนอีกแล้วแล้วจะเป็นไปได้ไหมเนี่ย
ทันเดคุกกิ้งทำการขนย้ายพริกหยวกสิบหกคันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ยอดเยี่ยมมาก <laughs> เท่านี้กับข้าวของทุกครัวเรือนในญี่ปุ่นก็จะเป็นอาหารพริกหยวกทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์หรือก็คือเราเด็กๆทั่วญี่ปุ่นก็จะต้องหลั่งน้ำตาไงล่ะ
ไม่มีทางซะละ
ฮะใครน่ะ นี่เจ้าเป็นใครกัน
ผู้ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับครัวเรือนญี่ปุ่น ฉันคนนี้ไม่ยอมเด็ดขาด ฮ่า แปลงร่าง หน้ากากโนบิตะ
หน้ากากโนบิตะงั้นเหรอน่าขำจริงๆ จัดการมันซะ
โนบิตะ
หน่อยเนี่ย มิสไซล์พริกหยวก
เฮ้ยทำแบบนี้เสียของจริงๆฉันจะกินให้หมดเลยอ่ะเออ
นี่ เอาไปกินอีกนี่นี่เนี่ยนี่นี่
โอ้ย
อ้าวเป็นไง
ฝันอะไรกันเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เรื่อง
กลับมาแล้วเหรอเนี่ยฮะ
คืองี้นะ
เออ
เนื้อหามันเด็กไปหน่อยอะทำไมเป็นผู้ใหญ่หน่อยฉันก็ทำใจยอมรับไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ
อืมไม่ชอบอีกแล้วนี่นายนะนะถึงจะฝันสักเท่าไหร่มันก็ไม่ถูกใจนายเป๊ะๆหรอกนะ เฮ้ยมันต้องใช้ความพยายามด้วยดิ
นี่เอาอันนี้แหละดราม่าวัยรุ่น
เอาเปลี่ยนอีกแล้วเอาลองดู
เออเดี๋ยวก่อนนะ
เป็นไง
ขอลองฉากจบก่อนดีกว่า
เฮ้ย
ถ้าชอบใจก็เริ่มดูใหม่ตั้งแต่ต้นดีมาก
เอาเป็นแบบนั้นปะเถอะนี่นายแบบนี้มันไม่ได้นะไม่ได้นะอย่าทำแบบนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะดูแต่ต้นดิเอากลนเลย
โนบิตะ
โนบิตะคุง
ว่าไงพวกนาย
โนบิตะ
โนบิตะคง
โนบิตะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะว่าพวกเราน่ะ เป็นวัยรุ่นยังไงล่ะ
โนบิตะโธ่
โนบิตะ
นี่เหรอวัยรุ่น
โนบิตะ
ฉันเข้าใจแล้วไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว ทุกคนลองดูนั่นสิ
เอา
สวยจังเลย สวยมากๆเลย
พระอาทิตย์ดวงนั้นก็คือพวกเรานี่เอง
พวกเรากำลังลุกโชนดังเปลวไฟสินะ
ทุกคน วิ่งไปให้ถึงพระอาทิตย์ดวงนั้นกัน
โอ้
อ้าว
วัยรุ่นสุด
วัยรุ่นสุด
อ้าวไปซะแล้ว
ยอ
ยอด
ด
นี่รอฉันด้วยสิ นี่ฉันบอกให้รอก่อนไงทุกคนวิ่งเร็วเกินไปนี่บอกให้รอก่อนไง นี่รอด้วยดิ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาฝันแบบนี้อีกแล้ว ตื่นขึ้นสิความฝัน ฮะ ไม่ยอมตื่น นี่ น้อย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 เฮ้ยเฮ้ย นี่เจ็บจังอะเจ็บจริงๆนี่นะแต่ว่ามันไม่ยอมตื่นอะ ทำไมอะ มันเกิดอะไรขึ้น ฮะ อะ โดเรมอนโดเรมอน ขอยังชั่ว นี่โดเรมอนช่วยปลุกให้ฉันตื่นจากฝันนี่ที
ไม่ได้
ฮะ
ของวิเศษมันพังไปแล้ว
พังไปแล้วเหรอ
พังไปแล้วล่ะ
อ๋อ
ถูกทำลายไปแล้วนายจะไม่สามารถออกจากความฝันนี้ได้ตลอดกาลยังไงล่ะ นายจะไม่สามารถออกจากความฝันนี้ได้ตลอดกาลยังไงล่ะ
เอ้ ย ไม่จริงมันไม่จริงใช่ไหม
ถ้าบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิ
ต้องรีบตื่นแล้ว ต้องรีบตื่นขึ้นเดี๋ยวนี้เลย
กัปตันโนบิตะ ละเมออะไรอยู่นะคะ
เอ๊ะ เอ้า
นี่เราไปเกาะเรเจนไอแลนด์กันเถอะ สมบัติลับน่ะเป็นของเราแล้วล่ะค่ะ
ไม่ใช่ นี่เป็นแค่ความฝันความฝันเมื่อกี้มันเข้ามาปนอยู่ด้วย
ว่าพูดอยู่ได้น่ารำคาญจริงๆอ่าฉันมาเพื่อตอบแทนเรื่องเมื่อกี้นี่แน่อ่าตามไปโอ้
ใจแอน
อ่าอ่าเออ
เอ๊โนบิตะ
โนบิตะคง
แล้วหนีกันเถอะ
มันหนีไปไหน
คุณจะต้องผ่านจุดพวกนี้ก่อนนะคะ
ตัวได้แล้ว
ห้า สี่สาม
สอง ศูนย์
ไปยืนที่ทางเดินเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ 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 เดี๋ยวนี้
อะไรเนี่ย ฮะ ฮะ โดเรมอน ไม่ไหวไม่ไหว สงสัยฉันจะทำเกินไปซะแล้วล่ะนะฮะ เท่านี้ก็เข้าใจแล้วใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอะไรการกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนน่ะเป็นเรื่องสำคัญมากเลยล่ะ เออ ฮะ นายน่ะอยู่ในฝันแห่งการฝึกฝนมาตลอดเลยนะฮะ ตลอดเลยเหรอใช่ทั้งฝันเรื่องโจรสลัดสงครามอวกาศหน้ากากโนบิตะเรื่องราวของวัยรุ่น ทั้งหมดคือฝันของการฝึกฝน ฮะ เพราะว่าฉันรู้ว่านายจะต้องเบื่อระหว่างที่ฝึกฝนแน่นอนนะสิ ไม่จริงอ่ะ หรือก็คือการตั้งเป้าหมายสำคัญที่สุดพื้นฐานน่ะต้องเรียนเป็นปีๆกว่าความพยายามจะผลิดอกออกผลห้ามล้มเลิกกลางคันเด็ดขาดเลย โอ้ย
อ้า อ้าวเฮ้ยเป็นไงอรุณสวัสดิ์นะ เออเป็นไงโนบิตะ
อรุณสวัสดิ์ยังไงอ่ะ
ฮะอันนี้แล้วฝันแห่งการฝึกฝนเป็นยังไงบ้างล่ะมีประโยชน์บ้างไหมอะฮะ
เป็นประโยชน์สุดๆเลยแต่ว่า
อ๋อ
ไอ้แบบนี้นะมันเหมือนเป็น